สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับครูเอนะคะ ในวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะ วิชาภาษาไทยของเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับตัวพยัญชนะสระนะคะ แล้วก็การเขียนประสมคำกันค่ะ เราเรียนกันไปหลายครั้งแล้ว เด็กๆต้องหมั่นทบทวนนะคะลูก การอ่านตัวพยัญชนะอ่านนะคะ แล้วก็การอ่านสระนะคะลูกให้ถูกต้องเพื่อเราจะได้เขียนประสมคำของเราได้ถูกต้องค่ะ วันนี้ครูเอกก็จะพาเด็กๆมาเรียนการอ่านนะคะลูกประสมคำกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยเล่มนี้ของเรามาได้เลยค่ะลูก การภาษาไทยของเราก็คือการอ่านนี่เองนะคะลูกอ่านได้คิดเป็นภาษาไทยของเราเนี่ยวันนี้ครูเอกก็จะพาเด็กๆมาอ่านนะคะลูกประสมคำสระกันค่ะลูกสระและพยัญชนะกันก็คือหน้านี้เลยเป็นสระโอและสระโอกันค่ะครูเอ๋ยกตัวอย่างไว้บนกระดานแล้วนะคะลูกแล้วเด็กๆก็เปิดหน้านี้มาแล้วก็ชี้ตามคุณครูเลยนะคะลูกเมื่อพร้อมแล้วไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆอ่านพร้อมกันเลยนะคะลูกเด็กๆชี้ในหนังสือของเด็กๆเลยนะคะลูกอ่ะวันนี้หน้านี้ก็จะเป็นสระโอนะลูกสระโอออกเสียงว่าโออ้าวพร้อมแล้วอ่านเลยค่ะดอโอโด สอโอโซ พอโอโพ ซอชอลูกชอโอโชชอโอโช หอโอโห อโอโอ บอโอโบ ขอโอโค ตอโอโตเอาละค่ะนี่เรียกว่าหนึ่งพยางค์เหมือนที่เราเคยเรียนไปต่อไปก็จะเป็นสองพยางค์กันค่ะเอาละค่ะเด็กอ่านพร้อมกับครูเอเลยนะคะลูกกอแองอแกง พอโอโหอ่านว่าแกงโหต่อไปดออะงอดัง ขอรอโอโผ อ่านว่าดังโผต่อไป หอโอมอผม กอโอโกโกไม้ตีโกอ่านว่า ผมโกต่อไป รอโอโล ทออีงอทิ้งทิ้งไม่โททิ้งอ่านว่าโรทิ้งนะคะนี่คือสระโอของเราต่อไปเป็นสระโอบ้างค่ะลูกสระโอเด็กดูเลยนะคะลูกงอโองูฟอโอโฟ รอโอโล พอโอโฮ ยอโอโย ต่อไป จอโอโจ หอโอโห ถอโอโถ ซอโอโซ นอโอโนเอาเลยค่ะหนึ่งพยางค์ผ่านไปเป็นสองพยางค์นะคะลูกสองพยางค์อ่ะเราเด็กๆมาอ่านเลยกอโอโก กอโอโกโกไม่โทโกอ่านว่าโกโก้ต่อไปสออีงอสิง ตอโอโตอ่านว่าสิงโตนะคะลูกต่อไปมอโอโม หอโอโห อ่านว่าโมโห อ่ะต่อไปสอโอมอสมสมไม่โท ส้มอโอโออ่านว่าส้มโอนะคะลูกต่อไป ยอโอ โย ยอเอเย อ่านว่าโยเยเอาเลยค่ะจบไปแล้วนี่คือการอ่านประสมคำแล้ววันนี้ครูเอ๋ก็จะมีใบงานของครูเอ๋ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วกันนะคะลูกเด็กเด็กก็จะต้องเขียนนี่เลยลูกครูเอ๋ฝากไว้เลยใบงานสองหน้าของเราเลยนะคะลูกซึ่งต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วค่ะลูกมีการเขียนประสมคำระหว่างตัวพยัญชนะและสระเหมือนเดิมเลยพยัญชนะอยู่ด้านหน้าสระอยู่ด้านบนแล้วก็เอามาประสมคำกันเขียนออกมาเลยเหมือนที่ครูเอ๋เคยสอนเด็กๆไปและเด็กๆก็ทำไปแล้วนะคะลูกนี้เราก็มาดูเลยครูเอ๋มีเขาให้มาเป็นสระอาสระอิสระอึแล้วก็สระอุส่วนพยัญชนะก็จะมีมอม้ายอยักษ์รอเรือวอแหวนสอเสือหอหีบเด็กๆก็เอามาประสมคำกันเองเลยเด็กๆเก่งอยู่แล้วลูกทำได้อยู่แล้วต่อไปก็เป็นหน้านี้เลยนะคะลูกเหมือนกันเลยหน้านี้ก็จะเป็นสระเอสระแอสระโอสระอเหมือนกันเลยเด็กก็เขียนนะคะลูกเสร็จแล้วเขียนชื่อลูกแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะลูกแล้วใบงานชิ้นที่สองก็คือการคัดลูกคัดและคัดและอ่านสระโอกันค่ะเหมือนที่เราอ่านกันไปแล้วนะคะลูกเด็กๆอ่านเขียนเสร็จแล้วก็หัดอ่านตามคลิปที่คุณครูสอนไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะเอาละค่ะพบกันใหม่ คลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ